สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับได้ มาพูดถึงเรื่องราคามันนะครับผม ราคามันนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นจังใดนะครับผมกระแสนะ ในช่วงนี้นะครับราคามันก็ปรับลงนะครับปรับลงนะครับก็ สาเหตุหลายๆสาเหตุนะครับหลายๆข้อมูลนะ ที่เพิ่นว่าจีนนะครับจะลดการสั่งซื้อนะครับผม เอาบอกง่ายๆว่าเพิ่นอยากได้ มันที่ราคามันถูกลงหรือว่าเพิ่นได้ ทดสอบทดลองนะครับวรรณกรรมที่เพิ่น ที่จะมาใส่แทนนะครับที่มาใส่แทนวัตถุดิบก็คือมันสำปะหลังเฮาเนี่ย ได้นะครับผมแล้วบัดที่นี่นะครับการซื้อก็ลดหน่อยถอยลงหรือว่านะครับหลายๆข้อมูลเพิ่นว่านะครับ ทางประเทศจีนเพิ่นก็ไปเปิดนะครับไปเปิดหม่องรับซื้อใหม่นะครับโรงงานใหม่อยู่ในประเทศลาวเพิ่นว่านะครับผมมันก็หลายๆอย่างเนาะนะครับ แต่ว่านะครับผม ผลผลิตการเกษตรหลักๆของเฮาก็คือมันสำปะหลังที่ส่งออกนะครับหลายๆประเทศ นะครับผม ส่งผลเหตุให้นะครับราคามันเนี่ยเฮาลดลงนะครับแต่ว่าก็ยอมรับอยู่ว่าประเทศจีนนะครับเพิ่น สั่งนะครับหรือว่าซื้อวัตถุดิบนะครับประเภทมันสำปะหลังเนี่ยของเฮาเนี่ยหลายนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลักๆที่เฮาได้ส่งขายนะครับให้เฮานี่ส่งขายให้ประเทศจีน เนี่ยครับคือส่งผลต่อเนื่องถ้าสมมุติว่านะครับเป็นประเทศที่สั่งของหลายก็จริงนะครับมิแต่เอาให้เพิ่นหลายนะครับแล้วประเทศอื่นที่มาขอซื้อนี่บ่ บ่ยอมปล่อยให้อ่าหลายๆประเทศที่เพิ่นมาขอซื้อแต่สมัยก่อนเนาะแต่สมัยก่อนเนี่ยมันก็เลยเป็นการผูกขาด เหตุให้ประเทศจีนเนี่ยสั่งซื้อบ้านเฮาหลายนะครับเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแม่นหุ้นนะครับเพิ่นก็ถือหุ้นใหญ่นะครับ และบัดที่นี่การต่อรอง นะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ซื้อนำเฮาแล้วมันก็เลยมีผลกระทบมากมายหลายอย่างตามมานะครับผมเพราะว่ามันก็ต้องคิดถึงระยะยาวนะฮะ อ่าแต่ว่าทั้งสมาคมเพิ่นก็ ออกไปหา อ่าหม่องขายไม้แรงขายไม้น้ำคือกันนะครับผมเพราะว่าการลงทุนไปแล้วนะครับหรือว่าได้เปิดโรงงานไปแล้วเฮาสิผูกขาดอยู่ประเทศเดียวก็ยากอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ยอมรับว่าเพิ่น สั่งซื้อนำเฮาเนี่ยหลาย จังได๋เพิ่นก็ต้องหาหม่องที่ซื้อได้ถูกลงกว่าเฮาแล้วก็คุณภาพ อ่า ทอๆกัน นะครับผมเพิ่นก็หันไปซื้อประเทศนั่นแน่ประเทศนี้แน่คือกันนะครับยกอ่ายกตัวอย่างก็คือประเทศลาวเห็นบ่พี่น้องประเทศลาวที่เพิ่นนะครับ สามารถผลิตวัตถุดิบคล้ายๆกันกับเฮาได้คือกันนะครับคุณภาพก็บ่ได้แตกต่างจากเฮาหลายเกินไปนะครับแล้วก็ ซื้อในราคาที่ถูกกว่าเฮาอีกเพิ่นก็ต้องหันไปซื้อตัวนั้นเข้าไปเสริมนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนมันก็เลยส่งผลเหตุให้มันสำปะหลังเฮานะครับราคาลดลงบาทที่นี่ นะครับผมราคาลดลง เพิ่นงดการสั่งซื้อลงนะครับ แต่นะครับกะ สมาคมเพิ่นกับบ่นิ่งนอนใจดอกเพราะว่าการลงทุนกับบ่แม่นว่าสิมาเปิดโรงงานได้สิว่าขี้เงินอ่าใส่งบประมาณหน่อยเด้มันก็ใส่หลายคือกันเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นสิบ่เจ๊งนะครับเว้าซื่อๆเถาะนะครับบอกกันตรงๆเฮ็ดจังไดโรงงานเพิ่นสิบ่เจ๊งเพิ่นก็ต้องไปหาหม่องขายใหม่คือกันนั่นล่ะ อ่าหม่องขายหม่องที่อ่ามาซื้อของเฮาเพื่อพยุงโรงงานเฮาไป ก็ต้องออกขยาย ออกหานะครับทดแทนสิ่งที่ อ่าเพิ่นลดการซื้อลงคือกันนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแน่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะครับกราคามันก็ลงนะครับอ่ะ มันก็ขึ้นก็ลงปกติธรรมดานะครับบ่มีปีใดสิขึ้นพรวดพราดพรวดพราดไปเลยนะครับแล้วก็สิบ่ลงมานะครับก็ขึ้นไปได้คราวนึงก็ลงคือเก่านะครับนี่คือราคามันมื้อนี้สามบาทห้าสิบมื้ออ่าถัดไปอ่าอีกมื้อรุ่นก็สองบาทมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับราคามันมันบ่ได้นิ่งนะครับบ่ได้นิ่งนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าปีนี้นะครับราคามันอ่าร่วงอยู่นะครับอ่าถือว่าร่วงนะครับในช่วงนี้ของปีที่แล้วนี่อ่าบ่ต่ำกว่าสองบาทกว่าพุ่นเด้นะครับผมอ่าถือว่าร่วงอยู่นะครับผมแต่ว่าเพิ่นก็น่าจะพยุงราคาให้สูงกว่านี้นะครับอ่าเพราะว่าวัตถุดิบของเฮานี่จะเริ่มออก อ่าจะเริ่มออกเต็มทีนี่ก็คือช่วงปีใหม่ นะครับผมต้นปีหกแปดเฮาจังมาลุ้นกันอีกว่าราคามันจะถึงสามบาทบ่หรือว่าจะสูงกว่านี้บ่นะครับสิสูงอยู่ประมาณเท่าใดนะครับผมเพราะว่าในช่วงนี้มันก็เหตุบ้านการเมืองของเฮานี่ก็ยังบ่ปกติปานใดนะครับบ่ว่าสิวิกฤตน้ำท่วมบางหันนี่เห็นบ่พี่น้องนะครับก็เริ่มฟื้นฟูเริ่มซอยเหลือนะครับ ทางรัฐบาลเพิ่นก็ ยังเริ่มซอยเหลือฟังที่เพิ่นถูกน้ำท่วมนะครับวิกฤตน้ำท่วมบางหันนี่อยู่นะครับผมหรือหลายๆด้านนะครับ ฝนตกลงมาเฮ็ดให้น้ำท่วมหลายๆจังหวัดของประเทศเฮานี่ก็เพิ่นก็ กำลังซอยเหลือฟังทางนั้นอยู่นะครับผมแต่ว่าราคามันนี่นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือว่ายัง ลงนะครับยังลงอยู่นะครับแต่ว่าก็มาลุ้นกันว่านะครับต้นปีหกแปดนี่ ราคามันจะดีขึ้นส่ำใดนะครับผมเบิ่งข้อมูลหลายๆนะครับติดตามฝากติดตามนำแน่นะครับเบิ่งข้อมูลของเฮานะครับว่ามันสิเป็นจังใดนะครับทิศทางราคามันของปีหกแปดนะครับก็มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ว่ากันยังมั่นใจนะครับว่าราคามันยังจะดีกว่านี้อยู่นะครับปีหกแปดนะครับผมกับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ